안녕하세요 สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีคำศัพท์ในรูปแบบอดีต เป็นประโยคสั้นๆเข้าใจง่ายมาฝากค่ะ 먹었어요 กินแล้ว 마셨어요 ดื่มแล้ว 왔어요 มาแล้ว 갔어요 ไปแล้ว 일어났어요 ตื่นนอนแล้ว หรือลุกขึ้นแล้ว 잤어요 นอนแล้ว 앉았어요 นั่งลงแล้ว 일어섰어요 ลุกขึ้นยืนแล้ว 걸었어요 เดินแล้ว 일했어요 ทำงานแล้ว 먹었어요 กินแล้ว 마셨어요 ดื่มแล้ว 왔어요 มาแล้ว 갔어요 ไปแล้ว 일어났어요 ตื่นนอนแล้ว หรือลุกขึ้นแล้ว 잤어요 นอนแล้ว 앉았어요 นั่งลงแล้ว 일어섰어요 ลุกขึ้นยืนแล้ว 걸었어요 เดินแล้ว 일했어요 ทำงานแล้ว ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ